ศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบลหรือ ศบกต เป็นศูนย์บริการที่เกิดจากความร่วมมือของกรมส่งเสริมการเกษตรและกรมการปกครองส่วนท้องถิ่น เมื่อปี พ.ศ. 2546 ศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบลเขาสามสิบ หรือ ศบกต.เขาสามสิบ ที่ทำการศูนย์ตั้งอยู่ที่ องค์การบริหารส่วนตำบลเขาสามสิบ หมู่ที่ 4 ตำบลเขาสามสิบ อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว ศบกต.เขาสามสิบ เป็นศูนย์กลางการให้บริการด้านการเกษตรแบบครบวงจร ทั้งด้านพืช ปศุสัตว์ และประมง รวมถึงทุกส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และหน่วยงานอื่นที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ศบกต.เขาสามสิบ มีคณะกรรมการบริหารศูนย์ ประกอบด้วยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นประธานศูนย์ ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน หรือ อกม. คณะกรรมการศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนของแต่ละหมู่บ้าน ปราชญ์เกษตร ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการเกษตรแต่ละด้าน ตัวแทนเกษตรกรแต่ละสาขา เข้ามาเป็นคณะกรรมการบริหาร ศบกต.เกษตรตำบลเป็นกรรมการและเลขานุการ เจ้าหน้าที่ฝ่ายวิเคราะห์นโยบายแผน และนักวิชาการเกษตรของอบต.เป็นกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการ ภารกิจของ ศบกต.เขาสามสิบ การประชุมประจำเดือนทุกวันพุธที่ 2 ของเดือน เพื่อรับทราบปัญหาต่างๆของแต่ละหมู่บ้าน และรับเทคโนโลยีใหม่ๆ จากการอบรมและศึกษาดูงานของกรรมการแต่ละท่าน การให้บริการประชาชน ศบกต.เขาสามสิบ เปิดให้บริการกับเกษตรกร ณ ที่ทำการศูนย์ โดยมีผู้ช่วยเลขานุการ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ด้านการเกษตรของอบต.เขาสามสิบ คอยให้บริการรับปัญหาและให้คำปรึกษาด้านการเกษตรและส่งข้อมูลต่างๆให้กับสำนักงานเกษตรอำเภอเขาฉกรรจ์ เช่น การขึ้นทะเบียนเกษตรกร ทะเบียนพืชเศรษฐกิจ ภัยธรรมชาติ และอื่นๆ การบริการจุดสาธิตต่างๆ ดังนี้ 1. จุดสาธิตการผลิตข้าวอินทรีย์ จะอยู่ที่ หมู่ 2 บ้านขอนขว้าง โดยมีนายฉวี พลาหาร เป็นวิทยากร 2. จุดสาธิตการผลิตสารชีวภัณฑ์และการป้องกันกำจัดศัตรูพืช ตั้งอยู่ที่ หมู่ 2 และหมู่ 9 วิทยากรโดย นายหนูเจน หาญสุโพ และนายฉวี พลาหาร 3. จุดสาธิตไร่นาสวนผสม ตั้งอยู่ที่ หมู่ 3 บ้านคลอง 13 โดยมีวิทยากรคือ จ่าสิบเอกไพฑูรย์ พ้นธาตุ 4. จุดสาธิตพลังงานทดแทน ตั้งอยู่ที่ หมู่ 3 บ้านคลอง 13 วิทยากรคือ นายนิพนธ์ สุทธิพันธ์ 5. จุดสาธิตปุ๋ยหมักชีวภาพ ตั้งอยู่ที่ หมู่ 5 บ้านพวงนิมิตร วิทยากรโดย นายยุทธ ด้วงเมฆ 6. จุดสาธิตเกษตรอินทรีย์ ตั้งอยู่ที่ หมู่ 6 บ้านเนินตะแบก วิทยากรโดย นายชื่น ศรีกะหวัน และนายรุ่ง บุญมาก 7. จุดสาธิตการทำนาแบบลดต้นทุน โดยการใช้กระบือไถนา ตั้งอยู่ที่ หมู่ 6 บ้านเนินตะแบก วิทยากรโดย นางสุภาภรณ์ กล่อมมิตร 8. จุดสาธิตการผลิตหน่อไม้อินทรีย์ ตั้งอยู่ที่ หมู่ 9 บ้านโคกมะกอก วิทยากรโดย นายหนูเจน หาญสุโพ 9. จุดสาธิตการเลี้ยงโคนม ตั้งอยู่ที่ หมู่ 9 บ้านโคกมะกอก วิทยากรโดย นายอนุสรณ์ สาวเกียรติ และ หมู่ 12 บ้านสุขสำราญ วิทยากรโดย นายบุญช่วย รักเพื่อน 10. จุดสาธิตยุวเกษตรกรในโรงเรียน ตั้งอยู่ที่ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านน้ำอ้อม หมู่ 10 บ้านน้ำอ้อม วิทยากรโดย ร้อยเอกสุกันต์ ลอมไธสง สิบตำรวจสุเมธ โสภาเคน และสมาชิกยุวเกษตรกร 11. จุดสาธิตการผลิตผลไม้อินทรีย์ ตั้งอยู่ที่ หมู่ 13 บ้านจัดสรร วิทยากรโดย นายอุทิศ พิมพ์มุ่งหวาย 12. การบริการรถไถระเบิดดินดาน วิทยากรโดย นายณัฐวรพล อาศัยราช โดยจุดสาธิตเหล่านี้ เป็นแหล่งศึกษาดูงานของเกษตรกรในชุมชน ยุวเกษตรในตำบล แหล่งเรียนรู้การฝึกอาชีพต่างๆ รวมถึงจากต่างจังหวัดและต่างประเทศ การบริการคลินิกเคลื่อนที่ด้านการเกษตร 1. การจัดเวทีชุมชนเพื่อเสนอปัญหา จัดทำแผนพัฒนาและโครงการต่างๆ ด้านการเกษตร เพื่อเข้าแผนพัฒนาขององค์การบริหารส่วนตำบลเขาสามสิบ 2. จัดนิทรรศการให้ความรู้และให้บริการเกษตรกรในงานบายศรีสู่ขวัญข้าวประจำปี ที่จัดเป็นประจำทุกปีในวันขึ้นสามค่ำ เดือนสาม การบริการด้านอื่นๆ 1. การพัฒนาศักยภาพกรรมการบริหารศูนย์ โดยนำคณะกรรมการบริหารศูนย์และเกษตรกรศึกษาดูงานทั้งในและนอกสถานที่ 2. การจัดอบรมโครงการต่างๆ ตามความต้องการของเกษตรกร เช่น การผลิตปุ๋ยอินทรีย์ราคาถูกจำหน่ายให้กับเกษตรกร การผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ การผลิตผักปลอดสาร 3. การประสานงานปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหาแนวทางแก้ไข ด้วยการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลเขาสามสิบ ทำให้ศบกต.เขาสามสิบ มีชีวิตและมีการดำเนินงานจนถึงทุกวันนี้